สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ วันนี้พามาดู การดูแล ผักหวานป่าช่วงหน้าแล้งนะครับว่า เราจะทำยังไงกับเขาดี เพราะว่า อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ เราก็ใช้วิธีการห่มฟางครับเนี่ยครับ ใช้ฟางนะครับ จะพาดูทีละต้นนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนผักหวานป่านะครับ ทั้งหมดนะครับปลูกผสมกับ เป็นผลไม้ด้วยนะครับ เป็นสวนผสมเหมือนที่ผมเคย ถ่ายให้ FC ได้ดูในคลิปก่อนๆนั้นนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ EP นี้จะพามาดูวิธีการดูแล ผักหวานป่านะครับ โดยมี พี่ฝอยทอง เป็นคนนำชมไปพี่ฝอยทองพา FC ชมเลยว่ามีผักหวานป่าอะไรบ้างไป การดูแลทำยังไงไปครับ พี่ฝอยทองพาตามไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ผักหวานป่าเราก็จะมีพืชพี่เลี้ยงหลักๆนะครับ ก็จะมีชะอมนะปลูกติดกันเลยนะครับ มีชะอม แล้วก็มีตะขบนะครับนี่ครับ วิธีการทำก็คือเราก็เอา อย่างต้นเขาเล็กอยู่นะครับ ต้นเขาเล็กอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี เอานี่มาคุมไว้ อันนี้ผมจะเป็นใช้เป็น ยางรถนะครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ ยางรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ มาล้อมไว้นะครับ แล้วก็ ส่วนดินพวกนี้ก็จะใช้เป็นใบก้ามปูนะครับนี่ครับเป็นใบก้ามปูครับ ใบก้ามปูผสมหน้าดินแล้วก็ใบก้ามปูล้วนนะครับ ซึ่ง เราซื้อมานะครับ ถ้าเป็นใบก้ามปูผสมหน้าดินเนี่ยกระสอบ ปุ๋ยนะครับ กระสอบละ50 บาท ถ้าเป็นใบก้ามปูล้วนเนี่ยอย่างนี้ครับก้ามปูล้วนเนี่ยกระสอบละ80 บาทครับก็ซื้อมา สั่งมาจากในเมืองนะครับ มาปุ๊บแล้วก็เอามาล้อมแล้วก็เอาใส่ ดินเขาจะได้ร่วนซุย แล้วก็จะได้รักษาความชื้นนะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับ เสร็จจากนั้นยังไม่พอนะครับ ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ เราก็เอาตะกร้าคลุมไว้นะครับบังแดดให้เขา นะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นชะอมพืชพี่เลี้ยงเขา อย่างนี้ก็เป็นกิ่งตอนนะครับเนี่ยครับ ผักหวานป่าต้นนี้เป็นกิ่งตอน ปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับเราก็คลุมให้เขาเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวพาเปิดดูว่าความชื้นได้เป็นยังไงยังชื้นอยู่อย่างเงี้ย นะครับ นี่ครับรถเมื่อวานนะครับรถเมื่อวานนี่ยังชื้นอยู่ ถ้าเราไม่คุมอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่คุมแบบนี้เนี่ย รับรองว่า แห้งนะครับเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมรดเมื่อวานเนี่ยความชื้นยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็คือการห่ม ห่มด้วยฟาง นะครับเนี่ยต้นนี้เห็นไหมครับ ทอง พ่อยังไม่ไปเลยตามมาไง <laughs> ได้ป่ะ อ่ะ FC หน่อยอันนี้ถือไมค์ ครับ เนี่ยครับอย่างต้นเนี้ย ต้นกำลังสวยเลยครับเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็คือความชื่นใจของคนที่รักในเรื่องของเกษตร เนี่ยครับต้นนี้ผมก็ใช้เป็นยาง ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับขอบล้อรถมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็จะใช้เหมือนกันหมดเลยครับ เนี่ย ดินยังชื้นอยู่ครับรถเมื่อวานเนี่ย เห็นไหม แล้วเขาก็จะละลายเป็นปุ๋ยพวกนี้เป็นเขาหมักมาแล้วนะครับ เป็นใบก้ามปู แล้วก็เอานี่กบเข้าไป รดน้ำก็จะอยู่ได้หลายวันครับ เดี๋ยวไปดูต่อ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งตอน ปลูกด้วยกิ่งตอนครับต้นนี้ กิ่งตอนแล้วก็ใช้ พืชพี่เลี้ยงเขาก็จะเป็นชะอมส่วนอันนี้ปลูกด้วยเมล็ดงอก นี่ครับความชื้นยังมีอยู่ เนี่ยดินยังชื้นอยู่ได้อีก 2-3 วันถึงรด ถ้าเราไม่คลุมด้วยอย่างเงี้ยรับรองครับวันเดียวแห้ง ตอนนี้ก็จะเป็นมีพืชพี่เลี้ยง เป็นระยะมาก็คือเป็น มะขามเทศ มะขามเทศเพชรโนนไทยนี่เราก็ ถ้าเขาโตเขามีฝักเราก็ขายฝักได้ นี่ก็ปลูกได้กิ่งตอน กำลังสวยแตกยอดสวยอันนั้นก็กิ่งตอน นี่ก็กิ่งตอนครับ สวยแตกยอดสวยครับ กิ่งตอนเนี่ยผมเคย เล่าให้ FC ฟังนะครับว่าเราต้อง เนี่ยเห็นไหมปวกขึ้นแล้วเราต้องลดเลยตรงนี้เดี๋ยวตาย ปวกมากับไม้ไผ่ เอาออกเลย เราต้องหมั่นมาดูแลนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาฟูริดานมาหยอดลงสักหน่อย หลุมเนี้ยไม่งั้นปวกกิน นี่ก็กำลังงาม ต้นกำลังสวยเลย นี่ปลูกปีแล้วนะครับเนี่ย ปีกว่าแล้วต้นเนี่ย มันเพิ่งพุ่ง เหมือนมันจะไม่โตนะ แต่ถ้าเขาได้พุ่งแล้วเขาพุ่งงามยังเห็นไหมเนี่ย บางทีเราปลูกแล้วก็ห่อเหี่ยวใจมาดูเอ๊ะมันไม่โตสักที แต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีมามันก็พุ่งเลยครับสวยงามมากเลย ส่วนอันนี้ที่เป็นตะกร้าครอบนี่เอามาลงใหม่ นี่ต้นเขายังน้อยอยู่ อย่างหลุมเนี่ย ต้นหัก น่าจะหักช่วงที่ทำ ไม่เป็นไรหักแล้วก็ไม่ต้องไปตกใจแล้วครับเดี๋ยวเขาแตกใหม่ นี่กำลังสวยเลยครับเห็นไหม นู่น ก็จะมีพืชพี่เลี้ยงอยู่นะชะอมยอดชะอม สวยสวยงามมากก็ชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ อันนี้พา FC มาดู บรรยากาศยามเย็นหลังบ้าน คุมไว้ ต้นเขายังเล็กแต่เขาเริ่มแตกแล้วเห็นไหม แตกยอดแล้วครับเนี่ย ไม่ต้องกลัวครับเนี่ย ยอดตรงนี้เขา โดนแมลงกัด แต่เขาก็แตกใหม่ แตกได้ ยอดสวยเป็นกิ่งกระโดงขึ้นมา สวยครับ นี่ชะอมพืชพี่เลี้ยงครับ กำลังสวยครับ ชื่นใจ เห็นแล้วก็ชื่นใจ ทำงานมาเหนื่อยมาเห็นสิ่งที่ตัวเองทำมันได้ผลดีก็ชื่นใจครับ ต้นที่สวย นี่ ต้นเห็นไหมครับสวยไหมครับ1 ปีครับเนี่ยปีกว่าแล้วด้วยเนี่ยต้นนี้ นึกว่าจะไม่โตอยู่ดีๆก็ทะลึ่งขึ้นมาเลยเห็นไหม <laughs> ใช้ขออนุญาตใช้คำว่าทะลึ่งขึ้นมา นี่มันเขา โดนแมลงกัดเห็นไหม แตกเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ครับไม่ต้องกลัว ยอดสวยๆครับ จาก1ก็กลายเป็น2เป็น3เป็น4ออก เดี๋ยวพามาดูตรงนี้เห็นไหม ต้นสวยๆนั่นเอง สวยงามมาก นะครับ ต้องใช้ฟางคลุมช่วยเขาเดี๋ยวฟางพอสักพักเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ย ต้นโตแล้ว สูงเร็วนะครับ ก็จะมีพี่เลี้ยง ก็ตั้งแตก นี่นะครับแตกยอดสวย ต้องกลัวโดนเขา แมงกัดโดนอะไรกัดแล้วเขาก็แตกมาใหม่ครับ พี่เลี้ยงกลุ่มนี้ก็จะเป็นตะขบ ข้อดีของตะขบคือเราไม่ต้องปลูกบ่อยนะครับปลูกต้นเดียวครับท่านผู้ชมครับปลูกต้นนี้ต้นเดียวครับเนี่ยรากเขาเลื้อยออกมาเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูช้าๆนะ นี่รากเขาเลื้อยมาได้ต้นใหม่ระยะที่เราพอใจ ตรงนี้เราก็เดี๋ยวเอา เมล็ดผักหวานป่าเมล็ดงอกมาหยอดลงตรงนี้ หยอดลงข้างๆนี่ประมาณนี้พอดีเลย นู่นอีกต้นนั้นต้นนั้นต้องเอาออก สองต้นนั้นต้องเอาออกเพราะว่าเขาไปติดกับต้นเงาะ ต้นนั้นต้องเอาออกเดี๋ยวขุดหน้าฝน ขุดลงไปปลูก มันก็เป็นตะขบ พืชพี่เลี้ยงเขา มาดูโซนฝั่งนี้ พืชพี่เลี้ยงก็จะมีตะขบเป็นระยะห่าง ต้นที่สวยนะครับมีตะขบ แล้วก็ปลูกแซมไว้เนี่ยต้นน้อย มี ชะอม ทำไมต้องมีอันนี้ครอบ ที่ผมทำครอบไว้ครั้งแรกเนี่ยผมเอา ถ้าครอบเนี่ย ผมเอาไว้นั้นมาหยอดเป็นเมล็ดงอกเหมือนที่ผมดูทำให้ดูครับ FC ก็ย้อนกลับไปดูวิธีการปลูกเมล็ดงอก เป็นถั่วงอกแล้วเราก็เอามาหยอดลงแล้วก็เอานี่มาคลุมไว้กันแมลงแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าเรามันมีเมล็ดอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มัน ไม่น่ารอดแล้ว พืชพี่เลี้ยงข้อเสียของพืชพี่เลี้ยงที่เป็นต้นแคนี่นะครับต้นแคไม่แนะนำให้ปลูกเลย ต้นสวยครับนี่ก็ปีแล้วครับต้นนี้ปีแล้ว มีพี่เลี้ยงชะอมปลูกคู่กันเลยครับแนะนำให้ปลูกคู่เลยนะผมปลูกคู่กันก็ได้ผลดีครับ สังเกตเลยพืชพี่เลี้ยงตรงไหนที่มีร่มเงาเขาอะเนี่ยอย่างมีต้นตะขบเนี่ย เขาจะงามครับ เขาจะงามช่วงแรกๆเขาจะงามแล้วก็โตพุ่งจูดเลยแหละครับโตกว่าที่อื่นเนี่ย เห็นไหม คลุมไว้ คลุมไว้ ต้นเขาจะงาม กำลังงามเลย ชะอม พืชพี่เลี้ยง ผมจะปลูกคู่กันเลยตอนเอามาปลูกคู่กัน เอายางรถเนี่ยล้อรถเนี่ย ล้อรถ แล้วก็เอา ใบก้ามปู นี่ยังชื้นอยู่ครับรถเมื่อวานเย็นวันหนึ่งแล้ว นี่กำลังแตกสวยแล้วครับเห็นไหมครับยอด ได้ยอดใหม่ขึ้นมาสวย เขาขุดตรงนี้โดน น่าจะเป็นผมตัดเองนี่แหละตรงนี้ มือไปโดน แต่ก็ดีก็คือเดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่ จาก กิ่งเดียวกลายเป็น2กิ่ง3กิ่ง ชะอมนี่เราก็ตัดเก็บกินได้แล้วครับใกล้แล้ว บริเวณนี้นะครับ ต้นกำลังสวย ดูการจัดการเราก็จัดเป็น ร่องเป็นแถวไว้ครับมันจะได้ง่ายต่อการบริหารจัดการ ฝอยทอง พี่ฝอยทองช่วยพ่อ นี่ก็พา FC มาดู บรรยากาศของสวนผักหวานป่านะครับ ก็มีเล็กบ้างโตบ้าง เป็นธรรมชาติก็จะโตไม่เท่ากันนะครับ อย่างต้นนี้ก็โตแล้วปลูกพร้อมกันนะครับ นี่ก็เพิ่งตัดนะพืชพี่เลี้ยงเนี่ย แนะนำเลยถ้าสูงให้ตัดเลยนะครับตัดแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ชะอมได้ยอดใหม่ขึ้น อันนี้ก็เพิ่งเอามาปลูกใหม่ติดแล้ว สวย ยอดสวยๆยอดสวยๆนะครับ นี่ดูให้ดู นี่ FC ครับชื่นใจมากเลยเห็นอย่างนี้ ถ้ามัน หักมันอะไรไม่ต้องตกใจแล้วครับเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ นี่อย่างนี้เห็นไหม แตกแล้วครับเนี่ยขึ้นมา จาก1มาเป็น2ครับจาก2เป็น3เป็น4เป็น5ยอด กำลังสวยเป็นกิ่งกระโดงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อย่างนี้ยอดนี้ก็เหมือนกัน นี่สวยๆเห็นไหมครับ ยอดสวยงามมากเลย ให้พี่ทอง ไป เป็นมัคคุเทศก์ไป อันเติม เติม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  <laughs> เอาไป พี่ฝอยทองเนี่ยเขาก็จะตามอยากดูนะเมื่อเช้าผมลงตอนเขาทานข้าวกันลูกๆผมทานข้าวก็ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับไป นะพ่อพา สมาชิกเรามาดู นี่ก็ปลูกด้วยกิ่งตอนครับ สวยครับ กิ่งตอนนี่อย่างที่ผมบอกไว้ใน EP ก่อนนะครับว่าเราต้องน้ำต้องถึงครับ เอาเติมอีกแล้วเอาเติมอีกแล้วไป ยอดที่สวย มาตามมา ไปลูก ยอดที่สวยครับแตกยอดใหม่ กิ่งที่สวยเลยเห็นไหม น้ำต้องถึงครับนี่อัดน้ำเลย หน้าแล้งนี่ต้องอัดน้ำถ้าเขาได้น้ำดีมันจะพุ่งเลยครับ ยอดสวยๆ ยอดสวยๆยางรถ อันนี้เราใช้2เส้นเลยเนี่ย ใช้2เส้นเลยเพราะว่าเส้นเดียว ไม่พอ ปุ๋ยมันออกดินออก แตกยอดที่สวย มันก็จะเป็น มะขามเทศ เป็นพันธุ์เพชรโนนไทย นะครับยอดที่สวยครับ สวยไหมครับสวยๆทั้งนั้นเลย ชื่นใจชื่นใจ ต้นนี้ก็แตกกิ่งก้านสาขา แตกออกเยอะเลยครับ ตามไปดูต่อครับ สวยๆครับ ปลูกเป็นแถวยาวไปนะครับพืชพี่เลี้ยง สลับกันไปมีทั้งตะขบทั้ง มะขามเทศ ต้นแค ไม่เอาแล้วต้นแคปลูกแล้วไม่รอด ก็จะ ทิ้งหมดต้นแคไม่เอา สวย เป็นลำไย แถวยาว ลำไยนี้ก็เป็นพืชพี่เลี้ยงได้ดีนะ ผมทดลองปลูกตรงนี้ครับนี่ เนี่ย ปลูกใต้ต้นลำไยเนี่ย สวยเลยครับ เนี่ยอีกต้นนึง ปลูกใต้ต้นลำไยครับ ยอดที่สวย สวยครับสวยงามสวยงาม นี่ตัวศัตรูตัวร้ายคือตั๊กแตนครับ ที่มากินยอดมันเจอแล้วหนึ่งตัว ไหนวะ จับตั๊กแตนดิ ไว้ทองช่วยพ่อจับตั๊กแตนหน่อยลูก ยอดสวยครับ ไปพี่ทองไป โอ้ดูต้นนี้ ต้นที่สวยครับ สวยงามสวยงามนี่แตกยอดโอ้แตกยอดเยอะเลยต้นนี้ นี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องตกใจถ้ากิ่งเขาหัก กิ่งหักแล้วก็ขึ้นใหม่จาก1เป็น2เป็น3เป็น4มะขามเทศ มะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยต้นที่ใหญ่ที่สุดของบ้านแล้วครับของสวนแล้วเนี่ย เป็นพืชพี่เลี้ยงที่เขาบอกว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงระยะยาวที่ดีที่สุดของ ผักหวานป่าก็คือมะขามเทศ ปีนี้น่าจะไม่ติดดูแล้วนะ ต้นเขายังเล็กอยู่ ต้นสวยๆแตกยอดใหม่แล้ว นี่เห็นไหมครับต้นที่สวยเลยครับ ดูไม่เบื่อครับเพราะว่าเราชอบนะ สิ่งที่เราทำมันถือว่า มาถึงตรงนี้ก็ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจริญเติบโตแต่ก็เหลืออยู่ที่ว่าในเรื่องของ การตลาดการขายเรายังไม่ได้ขายนะครับอนาคต เชื่อว่าอีกสักปี2ปีน่าจะได้ขาย นะครับ ตามพ่อมาตลอดเลยพี่ทองนู่นขับบ้านอยู่ยาวไปถึงนู่นปลูก น่าจะหลายร้อยต้นไม่เคยได้นับสักที ต้นสวยๆครับ อันนี้เอามาลงใหม่ ลิ้นจี่เอาลิ้นจี่มาลงใหม่ พันอะไรต้นเตี้ยอะไรของเขา ซื้อมา2ต้น ไปพี่ทองเข้าบ้านไปพ่อจะย้อนกลับไปบ้านละ มาลูกมา ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยดูสิ อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่อะไรใหม่ต้นยังน้อยอยู่ต้อง ดูแลเขาไว้ก่อนถ้าอย่างนี้สวยแล้ว ต้นสวยๆ ไปพี่ทองไป มาพี่มา FC ครับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ฝอยทอง ครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับเราจะนำเสนออะไรก็รอติดตามนะครับก็ขอบคุณ นะครับทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากๆนะครับ